ครับ สวัสดีครับ ผมสุชัย จงเจียมดีนะครับ และอารยาจงเจียมดีนะครับ ภายใต้สายงาน นะครับ ของ ข่าวไดมอนด์ประพิมพ์และเลวัตสุขเกษมนะครับ ผู้แนะนำผมก็คือประธานเอกสรวิทย์ศิรวิทย์สมบัตินะครับ upline ตรงผมก็คือคุณกัลยากรกิติกรเจริญกุลนะครับ เรียนท่านประธานเอกสรวิทย์ศิรวิทย์สมบัติ ท่านรองจงรักมุขวันโน ที่ปรึกษาอาจารย์สมเด็จแก้วแพงและก็ขอสวัสดี ผู้นำทุกๆท่านนะฮะในห้องประชุม แห่งนี้นะครับ ก็วันนี้ได้รับเกียรติอีกหนึ่งเรื่องก็คือการสาธิตผลิตภัณฑ์ชาสีมานะครับแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของชาสีมานะครับ ผลิตภัณฑ์ของบริษัท SMC ที่เราเรียกกันว่า3ทหารเสือเนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์ที่ เข้าไป ดูแลเรื่องระบบลำไส้ นะครับในการกำจัดของเสียที่ตกค้างอยู่ในลำไส้ นะฮะไม่ว่าใครๆจะบอกว่าโอ้ยฉันถ่ายทุกวันมันก็ออกไม่เกิน 20% กับการวิจัยของ แพทย์นะครับ เพราะฉะนั้นอีก 80% มันก็ตกค้างอยู่ในร่างกายเรานะครับแล้วร่างกายเราก็ดูดซึมไม่ใช้นะครับทำให้เรา เรียกอะไรมีความเสื่อมเกิดขึ้นนะ <laughs> ครับจากพฤติกรรมการกินของเรานะครับ อันนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์ก็คือกาแฟนาบี นะครับ ซึ่งมีส่วนผสม 36 in 1 นะครับโอ้มากมายนะฮะที่อยู่ข้างหลังกล่องนะครับ เป็นตัวที่จะไปช่วยทำให้ขอบเมือกลำไส้นิ่มและหลุดออกนะครับแล้วยังมีประโยชน์ในการที่จะ ดูแล นะ ผิวพรรณสายตา เพราะส่วนผสมที่อยู่ใน กาแฟนาบีนั้น ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้ทันทีแล้วก็เหมาะสมพอเหมาะพอควรกับการที่ร่างกายจะนำไปใช้ นะที่สำคัญคือไม่มีน้ำตาลเพราะใช้หญ้าหวานแทนนะครับไม่มี ครีมเทียมนะครับเพราะใช้ ไขมันมะพร้าวสกัดเย็นแทนนะครับ ตัวที่สอง นะฮะ ก็คือ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับก็เรียกว่ากาแฟนาบีพัสนะครับเป็นกาแฟผักนะครับโดยมีส่วนผสมก็คือราชาของผักนะฮะก็คือปวยเล้งนะครับอันนี้ส่วนผสม 40 นะครับ in one นะครับ ก็ดูแลนะครับ เรื่องผิวพรรณเรื่องระบบการย่อยนะฮะที่เราบอกว่า ปกตินะฮะเราจะต้องทานผักนี่วันนี้เพิ่ง ได้ข้อมูลมา ใหม่ๆจาก ในการ เข้าไปดูนะครับ ในเรื่องโลกออนไลน์ต่างๆว่า เราต้องกินผักเนี่ยให้ได้สารอาหารที่จะเอาไปให้ร่างกายใช้ประโยชน์ได้เนี่ยอย่างน้อยที่สุดวันละ400มื้อละ400กรัมนะครับก็เกือบครึ่งกิโลต่อมื้อนะฮะนั่นก็คือถ้ากินผักครึ่งกิโลต่อมื้อก็ ไม่ต้องกินอย่างอื่นแล้ว <laughs> นะครับนะแต่ถ้ามาเปลี่ยนเป็นดื่ม นาบีพลัสนะครับ ก็ได้ครบนะครับได้ครบสารอาหารที่จะ แทนที่จะต้องไปดื่มถึงครึ่งกิโลกินถึงครึ่งกิโลก็มาดื่ม นาบีพัส1แก้วนะครับแล้วทั้งนาบีและนาบีพัส ยังมีโอเมก้า3นะครับ ที่มีประโยชน์กับร่างกายนะครับจากปลาทะเลนะครับทั้งสองตัวนะฮะ ตัวที่3นี่ก็คือ บางคนนะบอกเด็กๆเด็กๆไม่ดื่มกาแฟ นะก็มาดื่มโกโก้ดาร์กมายาแทนนะครับโกโก้ดาร์กมายาเนี่ย จะมีเวย์โปรตีนด้วยเพิ่มเติมนะครับนอกจากสารอาหารต่างๆที่เป็นประโยชน์กับร่างกายและร่างกายดูดซึมไปใช้แล้วได้ทันทีแล้วเนี่ยก็ มีเวย์โปรตีนด้วยนะครับ ซึ่ง ในโกโก้ดาร์กมายาเนี่ยนะครับจะมีส่วนผสมอยู่26 in 1นะครับ ก็ไปช่วยให้ ขอบเมือกลำไส้ นิ่มและหลุดออกนะเหมือนกับเอารถแทรกเตอร์ไปไถออกมาเลยนะครับจากการดื่มโกโก้ดาร์กมายานะครับ ถามว่าผลิตภัณฑ์กาแฟนาบีนาบีพัทโกโก้ดาร์กมายาเหมือนกับอะไรครับเหมือนกับว่า ในลำไส้เราอะนะ ถ้าเปรียบเสมือนกับท่อน้ำ นะครับสังเกตง่ายๆก็คือท่อน้ำ นะ ท่อน้ำประปาเนี่ยใช้ไปนานๆมันก็จะมีตะกันไปเกาะถูกไหมฮะ ถึงน้ำประปานี่จะแบบว่าเอามาดื่มได้เลยนะตามที่มีการ โฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ย นะแต่มันก็มีตะกันเกาะอยู่ที่ ท่อภายในท่อ นะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ย ถ้าเป็นท่อน้ำเราก็เอาอะไรไปล้างได้ใช่ไหม แต่ถ้ามันเป็นในลำไส้เราไม่รู้จะเอาอะไรไปล้างนะครับไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปแซะมันออกก็ใช้กาแฟนาบีนาบีพัทและโกโก้ดาร์กมายา นะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปเนี่ยนะครับ ที่ตอนนี้ถือว่าเป็นพระเอกเลยนะครับเป็น ต้นตำรับของการ รหัสซิลนะครับก็คือ ชาเขียวสีมานะครับที่ผลิตจากใบกระทาเกลือ นะครับ ไม่ผ่านกระบวนการหมักไม่ใส่สารสเตียรอยด์ไม่มีการแต่งสีแต่งกลิ่นนะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับแล้ว ชาสีมาเกิดขึ้นมาได้ยังไง <laughs> นะครับ ชาสีมาเนี่ยคือก็เรียกชาป่า นะครับเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ชาวบ้านเขาก็ไปเด็ด มาจิ้มเป็นผักแหนมนะครับยอดเขาก็ไปคั่วทำเป็นชามาดื่มกัน นะครับคนที่ดื่มก็ คนที่ดื่มที่กิน ใบกระทาเกลือเนี่ยก็ไม่เป็นอะไรเลยนะครับร่างกายแข็งแรงนะโรคภัยไข้เจ็บไม่มีอะไรต่างๆ30 กว่าปีก่อนนู้นนะครับ ก็มีการ แนะนำนะครับ จากหน่วยงานราชการว่า เราไม่ควรกินผัก ชนิดเดียวติดต่อกันเป็นเวลานานควรจะต้องมีการกินผักหลายๆชนิดนะครับ โดยที่ไม่ได้บอกเราว่าไอ้ที่เขาบอกนั่นก็คือผักชนิดเดียวเนี่ยมันมี พฤกษาเคมีแค่ตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องได้พฤกษาเคมีครบ3ตัวจึงต้องไปกินหลายๆอย่างนะครับสลับกันกิน นะครับ ชาวบ้านเนี่ยพอเขาได้ยินนะครับที่ ขามทะเลสอที่เป็นแอ่งทะเลโบราณเนี่ยนะครับ พอเขาได้ยินอย่างนี้ ได้ฟังการประกาศอย่างนี้เขาก็เกิดความวิตกนะครับเกิดความวิตก แล้วก็พอดีนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีก็ไปเปิดที่โคราช ชาวบ้านเขาก็เลยนำใบกระทาเกลือนี้ไปให้อาจารย์ที่ ตัวย่อเขาเรียกว่ามทสนะครับ นะ ช่วยตรวจพิสูจน์ให้หน่อยว่าใบกระทาเกลือเนี่ย มันจะมีผลกระทบ กับร่างกายแบบที่ มีการโฆษณากันหรือเปล่าว่าอย่าไปกิน พืชผักอะไรอย่างเดียวซ้ำๆกันนะครับ ก็การวิจัยที่ออกมาก็คือว่า อาจารย์พอเอาไปตรวจแล้วนะครับผลที่ออกมา ก็คือใบกระทาเกลือนะครับ ที่เกิดที่ขามทะเลสอที่เป็นแอ่งทะเลโบราณเนี่ย มีพฤกษาเคมี ครบ3กลุ่มในใบเดียวกัน นะครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มโพลีฟีนอลนะครับโพลีฟีนอลนี่คือการ เป็นกลุ่มที่ เอาไปล้างทำความสะอาดนะครับ เลือดนะครับ เลือดสะอาดอะไรก็ดีถูกไหมฮะ ทำความสะอาดเลือดอะไรบ้างครับไป ช่วยลดน้ำตาลในเลือด นะครับ ไปช่วยทำให้ไขมันในเลือดเนี่ย ลดน้อยลงนะครับ ตัวที่2ที่พบในใบกระทาเกลือก็คือตัว EGCG ซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซี100 เท่า วิตามิน E 25 เท่า สารต้านอนุมูลอิสระ นะ ถ้า เป็นวิตามินซี100 เท่านี่คงต้องกินมะนาวเป็นเข่ง <laughs> นะครับ วิตามิน E 25 เท่านี้ต้องไปกินผลไม้ที่มีสีเหลืองกับสีแดง นะครับ นะก็ต้องกินกันเป็นกิโลนะครับถึงจะ ได้สารอาหาร ประมาณนี้ นะครับ ซึ่ง อนุมูลอิสระที่มันเกิดในร่างกายเราเนี่ยนะครับมันทำให้ ร่างกายเรา โทรมลงไปเรื่อยๆนะครับ เซลล์ที่เกิดใหม่ก็จะถูกทำลายไปเรื่อยๆนะครับไปที่ตายก็ตายไปที่เกิดใหม่ ตายวันละ3 ล้านเซลล์เกิดใหม่วันละวินาทีละ3 ล้านเซลล์เหมือนกัน แต่เกิดใหม่ก็ ทำอะไรไม่ได้เพราะอนุมูลอิสระในร่างกายเรา มันทำงานนะครับแต่ร่างกายเราเนี่ย สร้าง สารต้านอนุมูลอิสระได้ไม่เพียงพอนะครับจากอายุด้วยจาก สิ่งที่สะสมด้วยนะครับ แต่พอได้ ชาสีมาที่มี EGCG เข้าไปก็จะไป หยุดยั้งนะครับ การเจริญเติบโตของอนุมูลอิสระนะครับไปช่วยให้ร่างกายสร้าง ภูมิเข้ามาป้องกัน นะครับอนุมูลอิสระได้อนุมูลอิสระมันก็เหมือนกับเวลาที่ข้าง ในตัวข้างในเราเนี่ยอาจจะมีการอักเสบหรืออะไรต่างๆนะครับเกิดขึ้น นะ แล้วมันทำให้เป็นแผลหรือเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย นะมันก็จะตกสะเก็ดนะครับ ตกสะเก็ดเนี่ย ถ้าเป็นแผลข้างนอกเนี่ยนะฮะเวลาตกสะเก็ดเนี่ยเราก็ ล้างออกได้ แต่เป็นแผลข้างในมันตกสะเก็ดมันล้างออกไม่ได้มันก็จะติดอยู่นะครับก็จะต้องใช้ตัว EGCG นะครับไปช่วยให้มันหลุดออกมานะครับ ตัวสุดท้ายก็คือตัวคาเทซีนนะครับ โอคาเทซีนเนี่ยเป็นสาร พฤกษาเคมีที่ ไปบล็อกเซลล์มะเร็งนะครับในร่างกายคนเราทุกคนเนี่ยนะครับมีเซลล์มะเร็งอยู่แต่ว่ามันจะเกิด แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้ร่างกายเราเป็นนู่นเป็นนี่หรือเปล่ามันก็อยู่ที่ ตัวที่ เรียนให้ทราบตั้งแต่แรกก็คือตัว EGCG นะครับ แล้ว คาเทซีนเนี่ย เพิ่มเติมเข้ามาคือบล็อกไม่ให้เซลล์มะเร็งทำงานนะครับไม่ให้เซลล์มะเร็งทำงานเลยเพราะฉะนั้นดื่มชาสีมา ทุกเช้า นะฮะ ดื่มทุกเช้าแล้วก็ดื่มทั้งวันนะแทนน้ำได้เลยนะครับก็จะไปช่วยให้ร่างกาย ปรับสมดุลแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาใหม่ได้นะครับ ชาสีมาเนี่ย ในห่อนี้นะครับ จะมีห่อแบบเดียวกันเนี้ย นะครับ4ห่อแต่เล็กลงนะครับเล็กลงเป็น4ห่อ แล้วใน4ห่อนะใน1ห่อจะมี ชาสีมา5ซองแช่ นะครับ1ซองแช่เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะไปละลายในน้ำเดือดได้1 ถึง 2 ลิตรนะครับและการบรรจุ ชาสีมานี่พอเก็บใบกระทาเกลือมาแล้วทำความสะอาดแล้วเขาไปดำเนินการในกระบวนการผลิต แบบใหม่นะครับก็คือ เขาเรียกว่าเฟรชไดทำให้แห้งโดยไม่ผ่านการ หมักการอบ นะครับ นะไม่มีการแต่งสีแต่งกลิ่นนะครับ ต่างๆนะแล้วก็ไม่ใส่สารสเตียรอยด์นะครับเพราะ พอ fresh dry แล้วก็บรรจุซองภายใน2วินาทีนะครับ ในชาสีมาเนี่ยนะครับนอกจากเอาไว้กินไว้ดื่มแล้วนะ ยังสามารถที่จะ เอาไปใช้ ฉีดพ่นตามร่างกายนะครับถ้าเป็นแผลต่างๆกากชาที่เหลือ เอามา โปะนะครับฉีดน้ำชาสีมาเสร็จแล้วก็เอากากชาโปะนะครับ ฉีดหน้านะครับเป็น ตัวบำรุงผิวหน้านะครับ นะฉีดตามเนื้อตามตัวป้องกันแมลงสัตว์กัดต่อยได้กันยุงได้ในระดับหนึ่งนะครับในระดับหนึ่ง นะ ฉีด ปากเป็นก็เรียกเมาส์สเปรย์ดับกลิ่นปากได้ นะครับซึ่ง สรรพคุณของชาสีมา มากมายนะครับกากชาที่เหลืออยู่นะที่เขาเรียกว่ากากชา0 บาทสามารถเอามาขัดหน้าได้ นะครับเอาไปใส่อาหารได้ นะไปใส่โจ๊กได้ใส่ข้าวต้มได้นะครับใส่ในน้ำพริกได้นะครับ เอาไปใส่ในหม้อหุงข้าว นะเวลาหุงข้าวก็ ช่วยลด นะช่วยลด การที่ข้าวจะบูดนะครับยืดอายุข้าวที่จะบูดได้นะครับ นะแล้ว ท่านรองจงรัก ท่านรองจงรักก็ยังเอาชาสีมาเนี่ย ไปทำเป็นสบู่ นะครับเป็นสบู่นะมีอยู่3รุ่นด้วยกันด้านหน้า นะครับ โอ้สบู่ชาสีมานะ ทำมาแจกอย่างเดียวนะฮะพอท่านประธานเอกบอก ขายคงไม่ไหวนะครับเพราะต้นทุนนะถ้าจะเอามาขายนี่มันต้องขายไม่ต่ำกว่า399 บาท นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็มีได้ข่าวแว่วๆแว่วๆว่า450เขาก็ซื้อกัน นะฮะ แต่ท่าน ประธานเอกก็บอกว่าไม่ขายนะครับก็เอาไว้ให้แจกให้กับผู้ที่ไปร่วมงานซิลนะครับร่วมงานซิล แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ นะ ในงานประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งงาน NDS บางสะพานในวันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับจัดที่หาดสนรีสอร์ทนะครับบางสะพานน้อยนะครับ ในงานนั้น ท่านอาจจะโชคดีได้รับสบู่ชาสีมา ติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะครับก็ ตอนนี้เดี๋ยวจะให้คุณอารยานะครับ มาเป็นผู้สาธิตสินค้าชาสีมาครับเชิญคุณอารยาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ท่านประธานเอกสรวิทย์ ศิรวิทย์สมบัตินะท่านรองจงรักมุขวันโน อาจารย์สำเร็จแก้วแพงนะคะแล้วก็ผู้นำทุกท่านนะคะนี่ก็ได้รับหน้าที่มา สาธิตสินค้าในเรื่องมาแสดงให้ดูว่า อย่างที่คุณสุชัยได้กล่าวไปแล้วนะคะว่า ชาสีมาของเรานี่มีคุณสมบัติ ยังไงบ้างนะคะนี่ก็จะมาดูกันนะคะว่าการ เราจะเห็นผลยังไงนะคะก่อนอื่นเราก็ต้องมีอุปกรณ์นะคะเราจะมีแก้วสองใบนี้ก็จะเปรียบเหมือนกับ เรานะคะมนุษย์เรา สองคนนะคะ ในร่างกายของเราเนี่ยก็จะมี เซลล์อยู่ ประมาณ 60 ล้านล้านเซลล์นะคะโดยเฉลี่ยนะคะซึ่งจะมีมากหรือมีน้อยก็ขึ้นอยู่กับอายุเพศวัยของแต่ละบุคคลนะคะ อันนี้ต่อไป ที่เรามีต่อไปก็คือข้าวสารนะคะนี่เป็นข้าวสารเจ้านะคะ ก็สมมติว่าเป็นเซลล์ที่มีอยู่ในร่างกายของเรานะคะ ช้อนพูนนะคะ เห็นของแต่ละคนนะคะ เพื่อให้เห็นการเปรียบเทียบการทำงานนะคะของเซลล์ ทีนี้ในร่างกายของเรานี่ก็จะมีส่วนประกอบที่เป็นของเหลวหรือเป็นน้ำอยู่3ส่วนนะคะ โดยธรรมชาตินะคะ นี่ก็จะเป็นเปรียบเสมือน น้ำในร่างกายของเรา70ส่วน นะคะ3ส่วนก็คือ 70% นะคะ หลอดเลือดนะคะเลี้ยง เนี่ย ก็ในแต่ละวันนะคะตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ย เราก็ได้รับ อาหารต่างๆนะคะหรือว่า มลพิษต่างๆที่อยู่ในอากาศบ้างนะคะในน้ำบ้าง ในอาหารที่เรารับประทานนะคะก็ จะเปรียบเสมือนว่าตัวนี้นะคะเป็น สาร ปนเปื้อนหรือสารพิษต่างๆหรือสารตกค้างต่างๆที่มีอยู่ในอาหารนะคะ ที่เรากินเข้าไปโดยที่เรา ก็ ต้องรับประทานนะคะต้องทานเข้าไปโดยที่เราก็มีการตกค้างนะคะไม่ว่าจะเป็น เครื่องปรุงต่างๆหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีส่วนประกอบนะคะที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ย ได้รับ โดยที่บางทีเราก็ไม่รู้ตัวแหละค่ะนะคะ แต่ละวันแต่ละวันก็สะสมไปเรื่อย 1 2 3 4 5 นะคะ พอเราได้รับสะสมมาเป็นปีๆนะคะหลายปีแล้ว ก็จะเกิด นะคะ เราจะเห็นว่า มันไปเกาะ อยู่ตามเซลล์ต่างๆของร่างกายนะคะ เกาะติดอยู่ตามเซลล์ต่างๆของร่างกาย นี่แหละค่ะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเกิดโรคต่างๆแล้วก็ความเสื่อมต่างๆนะคะเพราะว่าร่างกายขับออกไม่หมดนะคะ ร่างกายขับออกไม่หมดก็ เกิดทำให้เราเกิดโรคนะ ทีนี้ ทุกๆวันเนี่ยเราก็ต้องดื่มน้ำใช่ไหมคะเขาบอกว่า เครื่องดื่มที่ดีที่สุดก็คือน้ำเปล่านะคะ ดื่มน้ำเปล่านะคะวันนี้ก็ดื่มน้ำเปล่า วันที่หนึ่งดื่มน้ำเปล่านะคะ ดื่มไปเรื่อยๆนะคะ ก็ เจือจาง บ้างนะคะแต่ว่า ยังไม่สะอาดนะคะยังไม่สะอาดยังดำอยู่ก็ยังล้างออกไม่หมดนะคะ ขับล้างออกมายังไม่หมด นี้ คนนี้เขาก็ รู้จักนะคะมีคนแนะนำด้วยรู้จักชาสีมานะคะ ของเรานะคะซึ่ง เก็บสดสะอาดนะคะ แล้วก็ ผ่านกระบวนการนะคะ ฟรีซไดนะคะ ก็ ชงชาดื่มนะคะ ชงชาดื่มวัน ให้เท่าๆกัน จะดื่มน้ำไปอีก ให้เท่าๆกัน ก็ยังไม่ นี่ดื่มไปแล้วนะคะยังไม่ได้คนเลย น้ำเปลี่ยนแปลงเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว เห็นไหมคะ นี่ถ้าเราคน ข้าวก็จะ ขาวสะอาดสิ่งตกค้างที่อยู่ในร่างกายของเราก็โดนขับออกไป ได้สะอาดหมดจดร่างกายเราก็จะ ฟื้นฟูได้เร็วขึ้นนะคะเพราะว่า อย่างที่คุณสุชัยบอกแล้วนะคะว่ามี สารสำคัญ3ตัวก็คือโพลิฟีนอล EGCG แล้วก็คาเทซินนะคะ EGCG เนี่ยมันเป็นวิตามินซีที่สูงเพราะนั้นร่างกายจะฟื้นฟูได้เร็วเซลล์ที่เกิดใหม่ก็จะแข็งแรง คาเทซินก็ต้านอนุมูลอิสระ สิ่งที่เป็นอะไรก็จะไม่เป็นอะไรนะคะบล็อกเซลล์มะเร็งนะ ไขมันความดันก็ลดลงอันนี้คนนี้ก็เห็นว่าเอ้า ทำอะไรมา ทำไมร่างกายดีขึ้น สดใสหน้าตาสดใสขึ้นแบบนี้ล่ะเขาบอกว่าก็ทานตัวนี้สินะแล้วก็มาทานตัวนี้ลองดูสิ เราจะหายไหมนะคะก็ ทานไปวันที่1ที่2ที่3นะคะ ปรากฏว่าอ้าว เห็นไหมเธอก็แข็งแรงขึ้นแล้ว สารต่างๆ เซลล์ต่างๆก็แข็งแรงขึ้นแล้วใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะถึงว่าเราจะต้อง ทานนะคะ ชาสีมาทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนทานทุกวันเลยเป็นประจำนะควบคู่กับกาแฟและโกโก้นะคะ เพื่อขับล้างลำไส้ทำให้ระบบ เราแข็งแรงระบบเราสมดุลเสริมสร้าง ซ่อมเสริมสร้างเซลล์นะคะแล้วก็ปรับสมดุลร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ก็จากประสบการณ์ก็ ธรรมดานะคะคน อายุเยอะ 60 กว่าแล้วก็ต้องมีการเสื่อมนะคะ เสื่อมถอยเป็นธรรมดาเพราะนั้น พอตั้งแต่ได้มาทานสามทหารเสือนะคะร่างกายก็แข็งแรงขึ้นนะคะจากที่ว่าอาจจะต้องมีปัญหาในเรื่องของการขับถ่ายนะคะก็หมดไปแต่ช่วงแรกๆเนี่ย มันจะต้องขับล้างลำไส้ออกนะคะพอ ร่างกายสมดุลแล้วระบบทุกอย่างสมบูรณ์แล้วก็เข้าสู่ ปกตินะคะไม่ เลอะเทอะไม่เรี่ยราดแล้วแต่ก่อนเนี่ยยังเป็นกังวลอยู่ว่าจะต้องใส่แพมเพิร์สไหมนะคะตอนนี้ไม่ต้องแล้วจะออกกำลังกายหรืออะไรก็ทำได้เต็มที่ค่ะ นั้นเราก็มาดื่ม ชาสีมาแล้วก็สามทหารเสือกันนะคะ
ครับ ก็ก่อนจะ คืนไมค์ให้กับ MC นะครับเราก็มา พูด รหัสซิลกันครับ
อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ปวดข้อปวดเข่าปวดหัวปวดตัวไมเกรนความดันเบาหวานภูมิแพ้สะเก็ดเงินนิ้วล็อกอัมพฤกษ์ไซนัสลดพุงลดโรคลดอ้วน หญิงชายจะไม่หยุดรวยเพราะความสวยต้องใช้กระตัง เชิบเชิบ เชิบเชิบมาขาบเกิบเข้าป่าบักนัดผู้หญิงแลนไหลผู้ชายแลนหลัดมาแลนเข้าวัดเลยบ่ได้ใส่เกิบ เชิบเชิบรักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีครับ